หลังจากอยู่ในราชสมบัติของอาณาจักรอยุธยาสืบต่อมาจากพระราเมศวรจนล่วงเลยเข้าสู่ปีที่ 18 ของการครองราชย์ คุณหลวงพะงั่วหรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 ในวัย 78 พรรษาผู้เป็นปฐมบรมกษัตริย์รัชกาลที่ 1 แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิก็ทรงพระประชวรอย่างหนักในขณะที่ทรงนำทัพออกสู้ศึกเพื่อขยายอาณาเขตณเมืองชากังลาว ก่อนจะเสด็จสวรรคตในเวลาต่อมา และด้วยว่าขณะที่ยังทรงมีพระชนชีพอยู่นั้นคุณหลวงพะงั่วไม่ได้มีรับสั่งว่าจะมอบราชสมบัติให้แก่พระโอรสพระองค์ใดกันแน่ระหว่างเจ้านครอินทร์ผู้เป็นพระราชโอรสองค์โตหากแต่ว่าทรงประสูตินอกเศวตฉัตรอีกทั้งข้างพระชนนียังมีเชื้อสายพระร่วงซึ่งในช่วงนั้นความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรทั้งสองยังอยู่ในช่วงระหองระแหงกันอยู่ ด้วยเหตุนี้คะแนนเสียงของเหล่าเสนามหาอมาตย์ส่วนใหญ่ในราชสำนักอาณาจักรอยุธยาเวลานั้นจึงได้พร้อมใจกันหันไปสนับสนุนให้เจ้าทองลันพระราชโอรสองค์เล็กที่ในขณะนั้นมีวัยเพียง 14 พรรษาหากแต่ว่าทรงเป็นพระราชโอรสที่ทรงประสูติในเศวตฉัตรจากพระชนนีที่เป็นพระอัครมเหสีให้ได้ขึ้นครองราชย์แทน สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เซ่เหว่ Channel ช่องเล่าเรื่องอันดับสุดท้ายของประเทศ เล่าเพียวๆโบกที่ 61 นี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของบรมกษัตริย์ราชวงศ์สุพรรณภูมิทั้ง 13 พระองค์โดยจะทรงมีที่มาที่ไปอะไรยังไงทำไมกันบ้างเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเชิญคุณผู้ชมทุกท่านล้อมวงกันเข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวมันๆต่อไปนี้พร้อมกันได้เลยครับ ในปีพุทธศักราช 1931 หลังการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้ารัชกาลที่ 1 แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ เจ้าทองลันที่แม้จะเป็นพระราชโอรสองค์เล็กกลับได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติตัดหน้าผู้เป็นพระเชษฐาอย่างเจ้านครอินทร์ไปซะได้โดยทรงเป็นกษัตริย์ปกครองอาณาจักรอยุธยารัชกาลที่ 2 ของราชวงศ์สุพรรณภูมิ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าทองลัน ครั้นอยู่ในราชสมบัติได้เพียง 7 วัน สมเด็จพระเจ้าทองลันก็เกมเนื่องจากถูกพระราเมศวรเจ้าเมืองลพบุรีที่มีศักดิ์เป็นญาติผู้พี่ซึ่งสั่งสมบารมีมานานหลายขวบปีกีฑาทัพลพบุรีเข้าปล้นชิงราชสมบัติก่อนจะสั่งจับกุมตัวยุวกษัตริย์อย่างสมเด็จพระเจ้าทองลันแล้วให้ราชมันนำพระองค์ไปสำเร็จโทษณวัดโคกพญาสถานที่ที่ในเวลาต่อมาจะเป็นดั่งป่าช้าของเหล่ากษัตราแห่งอยุธยาที่หมดวาสนา โชคดีที่ว่าเจ้าฟ้านครอินทร์ผู้เป็นเชษฐาของพระเจ้าทองลันนั้นทรงเป็นที่เอ็นดูของพระราเมศวรมาแต่ไหนแต่ไร อีกทั้งตัวเจ้าฟ้านครอินทร์เองก็ยังไม่ได้มีส่วนร่วมรู้เห็นเป็นใจในการสนับสนุนให้เจ้าฟ้าทองลันได้ขึ้นครองราชย์นั่นจึงทำให้เพศภัยผ่านพ้นพระองค์ไปอย่างฉิวเฉียด และหลังจากพระราเมศวรนำราชวงศ์อู่ทองของพระองค์กลับมาเรืองอำนาจได้อีกครั้งด้วยการปราบดาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นครั้งที่สอง เจ้าฟ้านครอินทร์ก็ยังได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ขึ้นเป็นเจ้าเมืองสุพรรณภูมิสืบต่อมาอีกด้วยห่วยนี่สินะที่เขาเรียกว่าทุกขลาภ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
เจ้านครอินทร์ก้มหน้าก้มตารับใช้ราชวงศ์อู่ทองเรื่อยมาจนวันเวลาล่วงเลยเข้าสู่ปีพุทธศักราช 1952 ซึ่งผู้ครองเศวตฉัตรราชอาณาจักรอยุธยาเวลานั้นนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้ารามราชาผู้เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระราเมศวร ซึ่งนี่ก็นับได้ 21 ขวบปีเต็มๆมิขาดมิเกินที่สุพรรณภูมิต้องตกเป็นเบี้ยล่างอยู่ภายใต้เศวตฉัตรของอู่ทองนับตั้งแต่ที่พระราเมศวรทำการช่วงชิงราชสมบัติมาจากสมเด็จเจ้าฟ้าทองลันเมื่อปีพุทธศักราช 1931 ในที่สุดวันเวลาแห่งการรอคอยที่จะฟื้นฟูให้ราชวงศ์สุพรรณภูมิกลับขึ้นมาเรืองอำนาจเหนือเศวตฉัตรราชอาณาจักรอยุธยาได้อีกครั้งก็มาถึงเมื่อสมเด็จพระเจ้ารามราชาผู้เป็นกษัตริย์อยุธยาในเวลานั้นเกิดมีอันต้องผิดใจกับขุนนางผู้ใหญ่ในราชสำนักคือเจ้าพญามหาเสนาบดีซึ่งเป็นอัครมหาเสนาบดีแห่งกรุงศรีอยุธยาอีกทั้งยังนานาไปด้วยเหล่าทหารหาญที่อยู่ใต้บังคับบัญชาหลายสังกัดกรมกองนั่นจึงทำให้ตัวของเจ้าพญามหาเสนาบดีหาได้คิดจะปลองดองมีหนำซ้ำยังเกิดหลงลำพองคึกคะนองไปต่อล้อต่อเถียงขึ้นเสียงกับสมเด็จพระเจ้ารามราชาผู้เป็นกษัตราแห่งอยุธยาจนสุดท้ายก็นำมาซึ่งการแตกหักกันในที่สุด
ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับท่าน ไอ้ลูกหมาเอ้ย
เมื่อต่างฝ่ายต่างก็ใช้อารมณ์ในการเจรจาการใช้อาวุธจึงตามมาในไม่ช้าเมื่อสมเด็จพระเจ้ารามราชาทรงเป็นฝ่ายเปิดเกมโดยการส่งเหล่าทหารองครักษ์ของพระองค์ออกไปตามล่าหาตัวเจ้าพระยามหาเสนาเพื่อหมายจะนำมาลงพระอาญาให้สาแก่ใจไม่ให้ใครเอาเยี่ยงอย่างขุนนางเฒ่าอีกต่อไป ทางด้านเจ้าพระยามหาเสนาพอรู้ว่าผู้เป็นพระราชาส่งคนมาหวังจับกุมตนไปลงพระอาญาจึงตัดสินใจหลบหนีออกจากกรุงศรีอยุธยาในทันทีก่อนจะมุ่งหน้าสู่เมืองสุพรรณบุรีเจตนาก็เพื่อปรึกษาเจรจาหาวิธีเพื่อแก้ไขกับเพศภัยในครั้งนี้กับผู้ที่สั่งสมบารมีมานานหลายขวบปีอีกทั้งยังเป็นหน่อเนื้อเชื้อพระวงศ์สุพรรณบุรีอย่างเจ้าฟ้านครอินทร์นั่นเอง โดยหลังจากตกลงปลงใจร่วมมือกันทำงานใหญ่ในครั้งนี้ อัครมหาเสนาบดีแห่งกรุงศรีก็รวบรวมทหารที่ยังจงรักภักดีเท่าที่มีเข้าโจมตีพระนครศรีอยุธยาในทันที ด้านสมเด็จพระเจ้ารามราชาพอรู้ว่าเจ้าพระยามหาเสนามีใจทุรยศคิดคดหมายจะก่อการกบฏปลดพระองค์ลงจากบัลลังก์ก็นั่งตกอยู่ในภวังค์แข้งขาอ่อนนอนน้ำตาไหลด้วยไม่รู้จะต้องทำยังไงอะไรทำไมเพศภัยในครั้งนี้จึงจะผ่านพ้นพระองค์ไปในที่สุด แต่ทว่าในขณะที่กำลังเข้าตาจนอยู่นั่นเอง สมเด็จพระเจ้ารามราชาก็ได้รับแจ้งข่าวดีจากเหล่าขุนนางที่ยังจงรักภักดี ว่าตอนนี้ญาติผู้พี่ของพระองค์ที่ทรงเป็นเจ้าเมืองสุพรรณบุรี ทันทีที่ได้ข่าวการก่อกบฏในครั้งนี้ ก็ทรงกีทาทัพนับได้หลายพันชีวิต ลงมาพิชิตพวกของเจ้าพญามหาเสนาบดี จนในตอนนี้พวกกองกบฏเท่าที่มีได้ถูกสังหารอย่างไร้ปราณีจนดับแดดิ้นสิ้นใจตายไปหมดแล้วพระพุทธเจ้าค่ะอุบะมันต้องอย่างนี้สิวะชัดชัดช่าสมน้ำหน้ากล้าลิอาจจะลองดีเป็นไงล่ะทีเนี้ยโดนศอกสับหลับกลางอากาศไปเลยไหมล่ะไอ้พวกเวรกบฏ โดยหลังจากที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทอดพระเนตรเหตุการณ์ต่างๆภายนอกซึ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนจะสงบจบลงด้วยดีไม่มีอะไรแล้วสมเด็จพระเจ้ารามราชาจึงสั่งการไปยังทหารบนกำแพงว่าเฮ้ยเองนะให้เร่งออกแรงเปิดประตูเมืองเพื่อต้อนรับกองทัพของเจ้านครอินทร์อย่าช้าที ทว่าทันทีที่ประตูเมืองเปิดออกกลับกลายเป็นฝ่ายสมเด็จพระเจ้ารามราชาที่เหมือนจะโดนศอกสับหลับกลางอากาศซะเองเนื่องจากผู้ที่ขี่ม้าข้ามธรณีประตูเมืองเข้ามายืนอยู่ตรงเบื้องหน้าของสมเด็จพระเจ้ารามราชาในเวลานั้นหาใช่ญาติผู้พี่อย่างเจ้านครอินทร์ไม่หากแต่เป็นเจ้าพระยามหาเสนาบดีที่เป็นตัวการใหญ่ในการก่อกบฏครั้งนี้ต่างหาก โดยหลังจากใช้อุบายจนเข้าเมืองมาได้อย่างง่ายดายเจ้าพระยามหาเสนาก็สั่งการให้เหล่าทหารเข้าทำการควบคุมตัวสมเด็จพระเจ้ารามราชาในทันทีส่วนพวกขุนน้ำขุนนางที่เคยภักดีก็หายหนีย้ายค่ายไปเข้ากับขุนนางเฒ่าเจ้าเล่ห์อย่างเจ้าพระยามหาเสนาบดีกันไปหมดไม่มีเหลือ จากนั้นเจ้าพระยามหาเสนาก็ดำเนินแผนการที่เตรียมมาไม่รอช้าด้วยการปลดสมเด็จพระเจ้ารามราชาลงจากราชสมบัติเศวตฉัตรอาณาจักรอยุธยาในทันทีโดยอ้างว่าตัวของสมเด็จพระเจ้ารามราชานั้นหาได้ตั้งอยู่ด้วยคลองสุจริตมิตรภาพขัตติยราชประเพณีด้วยเหตุนี้เหล่าเสนามหาอมาตย์ในราชสำนักซึ่งอยู่ภายใต้การนำของเจ้าพระยามหาเสนาจึงเห็นพ้องต้องกันหันไปทูลเชิญให้เจ้านครอินทร์ที่มีศักดิ์และสิทธิ์เหมาะสมที่สุดในเวลานั้นให้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยาสืบต่อไป ด้วยเหตุนี้หลังจากอดทนรอคอยจนวันเคลื่อนเดือนคล้อยเลื่อนลอยถอยผ่านยาวนานกว่า 21 ขวบปีพอดิบพอดีไม่ขาดไม่เกิน เจ้านครอินทร์ก็สามารถนำพาให้ราชวงศ์สุพรรณภูมิกลับขึ้นมาเรืองอำนาจเหนือเศวตฉัตรราชอาณาจักรอยุธยาได้อีกครั้งเป็นผลสำเร็จ โดยหลังจากปลดสมเด็จพระเจ้ารามราชาลงจากราชสมบัติ เจ้านครอินทร์ในวัย 50 พรรษาก็ขานรับคำทูลเชิญของเหล่าเสนามหาอำมาตย์โดยการปราบดาภิเษกเสด็จขึ้นของราชย์เป็นกษัตริย์อยุธยารัชกาลที่ 3 แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระนครินทราธิราชหรือสมเด็จพระอินทราชา โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 1952 ซึ่งหากมองย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันก็จะสามารถสรุปไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆได้ดังนี้ ปีพุทธศักราช 1913 สมเด็จพระราเมศวรทรงสละราชสมบัติให้แก่คุณหลวงพะงั่วผู้เป็นลุงซึ่งเป็นปฐมบรมกษัตริย์รัชกาลที่ 1 แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ ต่อมาในปีพุทธศักราช 1931 คุณหลวงพะงั่วก็ได้เสด็จสวรรคต เจ้าฟ้าทองลันผู้เป็นพระราชโอรสจึงได้ขึ้นครองราชย์แทน โดยทรงเป็นกษัตริย์รัชกาลที่ 2 แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ ทว่ากลับครองราชย์ได้เพียง 7 วันก็ถูกพระราเมศวรแห่งราชวงศ์อู่ทองยกทัพเข้ามาแย่งชิงราชสมบัติกลับคืนไป กระทั่งในปีพุทธศักราช 1952 เจ้านครอินทร์หรือสมเด็จพระอินทราชาจึงสามารถฟื้นฟูให้ราชวงศ์สุพรรณภูมิกลับมาเรืองอำนาจได้อีกครั้ง โดยหลังจากที่สมเด็จพระอินทราชาได้ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์พระองค์ก็ไม่ได้สั่งประหัตประหารสมเด็จพระเจ้ารามราชาแต่อย่างใดหากแต่ให้ทรงย้ายเสด็จไปประทับยังเวียงวังที่ตั้งอยู่ทางใต้ของเกาะเมืองจนสิ้นพระชนม์ส่วนเหล่าลูกหลานราชวงศ์อู่ทองก็ยังได้โปรดให้เข้ารับราชการสนองงานในราชสำนักอยุธยาเรื่อยมาโดยพระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระอินทราชานั่นก็คือการเจริญสัมพันธไมตรีทางการทูตกับอาณาจักรต้าชิงหรือประเทศจีนในปัจจุบันเป็นอย่างดี โดยทรงมีบันทึกว่าเคยเสด็จไปด้วยตัวพระองค์เองถึง2 ครั้งจนทำให้มีความสนิทสนมกับตัวของจักรพรรดิเจี้ยนเหวินแห่งราชวงศ์หมิงเป็นอย่างมาก โดยในจดหมายเหตุของประเทศจีนได้ออกพระนามของสมเด็จพระอินทราชาว่าเจียวลกควรอินส่วนอาณาจักรของพระองค์นั้นทางจีนเรียกว่าอาณาจักรเสียม หรืออาณาจักรสยามในเวลาต่อมานั่นเอง โดยสมเด็จพระอินทราชาอยู่ในราชสมบัติครองอาณาจักรอยุธยาสืบต่อมาจนวันเวลาล่วงเลยเข้าสู่ปีพุทธศักราช 1967 สมเด็จพระอินทราชาก็ทรงพระประชวรอย่างหนักก่อนจะเสด็จสวรรคตในปีเดียวกันนั่นเอง โดยสิริรวมพระชนมายุได้ 65 พรรษา ระยะเวลาของราชย์ 15 ปี เอาล่ะครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ได้เพิ่มมาอีก2ราชการเนาะยังไงก็รบกวนอดทนรอกันหน่อยนะครับรับรองได้ฟังครบทุกรัชกาลของราชวงศ์สุพรรณภูมิแน่นอนแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระทงกระเทียมกระดงกระดิ่งให้เรียบร้อยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเซ่เหว่Channel สุดท้ายท้ายสุดแอดมินก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับและสวัสดีครับเจอกันใหม่วันหน้าวันที่แอดไม่บ้าและไม่เมาเด้อครับเด้อ